หลายปีที่ทนรอคอยมันมาถึงแล้ว หลายปีที่แอบมีความสุขบนความทุกข์คน อื่น หลายปีที่ต้องยอมทน กับคำคน
ทำให้เราลืมได้มามา
เอาใหม่ อีหยัง
อีหยังอีหยังคือนี่
หันมาดีๆหันมาดี
โอ้เออแม่นตะเวน ตะเวน
ๆจังสิแหม่ ความรักชนะทุกอย่าง เอามา อัดวิดีโอ
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาตบด้านบนเป็นลิงเป็นช้างตบด้านล่างเป็นหมาเป็นแมวตบพร้อมพร้อมกัน
ตีเล็กตีใหญ่ช้างน้อยช้างใหญ่น้ำมันยามาฮ่าซูซูกิน้ำมันหล่อลื่นทำให้เราลื่นได้มามะ
บอกมากูได้
อีหยังหนู
ไก่บอกพระอาทิตย์
โอ๊ย สู
จะได้เป็นลูก
เป็นผัวโอ้ยเป็นเมีย
หลังจาก
ไม่มีอะไรเลย
มาทางข่อยนี่ละดีแล้วแต่ข่อยก็
มา
แต่ข่อยยังงาม
ถือ มาถือเร็วๆจะอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นหรือฝั่งนี้
เดี๋ยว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  หันไปพุ่น